มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามผู้ใจบุญค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการร้านอาหารที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้โอกาสเยาวชนได้มีงานทำแล้วในขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือสังคม เป็นจิตอาสาที่ทำหน้าที่มาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 10 ปี ให้โอกาสและช่วยเหลือเยาวชนที่จบใหม่แล้วยังไม่มีงานทำอย่างต่อเนื่อง อะไรคือแรงบันดาลใจลองไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ความลำบากของคนในเมืองกรุงที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายโควิด -19 ยังไม่พอ บางคนยังต้องเจอกับการตกงานกับสถานการณ์แบบนี้ แต่ยังมีร้านนาโพลิซ่า ร้านอาหารอิตาเลียน ย่านฝั่งธน ยังเปิดให้โอกาสกับผู้ตกงาน ทั้งชาวไทยและชาวต่างด้าว รวมไปถึงให้โอกาสผู้ที่เคยเดินทางหลงผิด แต่กลับใจให้ได้มีโอกาสในการทำงาน
พี่คิดว่าการให้โอกาสคนเนี่ยเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ และก็ในสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย การหางานเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก และอะไรที่เราจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กพวกนี้ที่ออกมาแล้วเนี่ยได้มีงานได้มีอะไรที่ทำและก่อเกิดประโยชน์กับประเทศ พี่คิดว่า ในส่วนนี้พี่จะช่วย สิ่งที่พี่ เกิดมาในครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็อยากจะช่วยสิ่งใดที่ช่วยคุณแทนคุณแผ่นดินได้เนี่ยเราก็อยากจะช่วยแล้วก็อยากจะช่วยเด็กและเยาวชนที่ ขาดโอกาสได้สร้างงานสร้างคนให้เขามีโอกาส
วันนี้ร้านอาหารอิตาเลียนนาโพลิซ่าเป็นมากกว่าร้านอาหาร เพราะเด็กๆเหล่านี้คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าครอบครัว เป็นสถานที่ที่ให้โอกาสที่พักพิงและสร้างรายได้ให้คนกลุ่มนี้
ในช่วงสถานการณ์โควิด ไม่มีที่ไหนที่จะแบบ รับเด็กฝึกงาน ส่วนมากเขาก็จะรับพนักงานประจำทำงานมากกว่า แต่ร้านอาหารนี้พี่ป้อมได้รับหนูเข้ามาฝึกงาน ค่าห้องค่ากินค่าอยู่ทำให้มีรายได้ ถ้าหนูจบ จากการศึกษานี้หนูจะนำความรู้ทั้งหมดที่ทำที่นี่ไปต่อยอดชีวิตหนู
ต้องขอบคุณพี่ป้อมเจ้าของร้านที่มีความโอบอ้อมและเมตตาอุ้มชูน้องๆเหล่านี้ในยามวิกฤต ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งนายจ้างและลูกจ้างที่กำลังเจอวิกฤตเหล่านี้ให้เข้มแข็งอดทนและสู้ไปกับมันสักวันเราจะผ่านมันไปให้ได้พร้อมกัน และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองสนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ